ในเกมเก่าอย่าง GTA ภาคที่ 5 ที่ถึงแม้ว่ามันจะมีอายุกว่า 10 ปี แต่ตัวเกมก็เต็มไปด้วยปริศนา ที่บางสิ่งมันก็ยังคงค้างคา และหาคำตอบไม่ได้ ไม่แพ้เกมอย่าง Red Dead Redemption 2 ที่ออกมาภายหลัง ถึงแม้ว่าเกมนี้จะนำเสนอโลกของคาวบอย แต่มันก็เต็มไปด้วยปริศนา และสิ่งลึกลับจนเราแทบจะคาดไม่ถึงเลยแหละครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบอกทุกคนก่อนนะครับว่า ถึงแม้คลิปวิดีโอนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสยอง และสิ่งลึกลับภายในเกม Red Dead Redemption 2 แต่ความน่าสนใจและน่าติดตามก็ไม่ได้น้อยลงเลย และไม่แน่ว่าหลังจากจบคลิปวิดีโอนี้ มันก็อาจจะสร้างคำถามให้กับทุกคน ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร โดยเรื่องราวที่ผมหยิบยกนำมาเป็นคลิปยาวในวันนี้ ก็เป็นหนึ่งในคลิปวิดีโอสั้นๆ ที่ผมเคยทำเอาไว้เกี่ยวกับหมาตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้กับไววูดฮิลโดยแทบจะร้อยทั้งร้อยของคนเล่น ก็คงจะคิดว่ามันเป็นแค่หมาธรรมดา จนกระทั่งจุดหนึ่งมันก็ทำให้คนที่เจอกับเหตุการณ์นี้ หลอนอยู่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว เรื่องราวนี้จะเกิดขึ้นใน side mission ที่มีชื่อว่า Risk Assignment โดยแฟรงคลินจะได้พบกับเจ้าหมาลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์
Part of you would rather leave him there because he's a bit of a dick.
โดยสิ่งที่ชวนผิดหูผิดตาทันที หลังจากที่เริ่มภารกิจนี้ ก็คือตัวของแฟรงคลินสามารถสื่อสารกับหมาตัวนี้ได้ แบบประโยคของคำพูด ในสิ่งที่เจ้าหมาตัวนี้บอกกับแฟรงคลิน คือมีคนที่กำลังติดอยู่บนต้นไม้ และเขากำลังรอความช่วยเหลือจากแฟรงคลิน และมันยังบอกอีกด้วยว่า อีกใจหนึ่งมันก็อยากจะทิ้งให้เขาอยู่บนนั้น แต่มันก็ต้องทำตัวตามหน้าที่ของพลเมืองที่ดี และนำทางแฟรงคลินไปช่วยชายคนนั้นระหว่างทางที่เราวิ่งตามมันไป แฟรงคลินกับเจ้าหมาตัวนี้ก็ได้พูดคุยกันจนรู้ว่า ชายคนที่ติดอยู่บนต้นไม้หล่นลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ และร่มชูชีพของเขาไม่สามารถกางได้ และแล้วตัวของแฟรงคลินก็ได้พบกับชายที่ร่มของเขานั้นติดอยู่บนต้นไม้ ตามที่เจ้าหมาลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์บอกเอาไว้จริงๆ แฟรงคลินจึงได้รีบกล่าวชมหมาของชายคนนี้ที่ช่วยชีวิตเขาได้อย่างทันเวลา ก่อนที่ชายคนนี้จะตอบว่า
What, dog?
เขาไม่รู้ว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร และทันทีที่แฟรงคลินหันหลังกลับมา มันก็ไม่เคยมีหมาลาบราดอร์อยู่ตรงนั้น ทั้งที่ตอนแรกเรากับมันก็วิ่งมาด้วยกัน แถมในตอนที่มาถึงเจ้าหมาตัวนี้ก็ได้เห่าให้เราทราบตำแหน่งถึงชายที่กำลังขอความช่วยเหลือ เมื่อหันกลับไปและไม่ได้เจอกับเจ้าหมาตัวนั้น แฟรงคลินจึงได้รีบช่วยชายคนนี้ลงมาจากต้นไม้ ชายคนนี้มีชื่อว่าดอมบิสลีย์ชายที่ให้นิยามตัวเองว่าเป็น adrenaline junkie หรือแปลเป็นไทย มันก็คือพวกที่เสพติดอะดรีนาลีนนั่นเองแหละครับ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราจึงมาเจอเขาอยู่ในสภาพนี้ ก่อนที่เขาอยากจะแก้มือ และชวนเราไปเสี่ยงชีวิต ดิ่งพสุธากับอีกหลายกีฬา extreme ที่ชายคนนี้จะได้พาเราไปพบเจอ แต่ก็แน่นอนว่าความสนใจของทุกคนในตอนนี้ก็คงจะอยู่ที่หมาตัวนี้ใช่ไหมครับ แม้กระทั่งในตอนที่แฟรงคลินและดอมบีสลีย์นั่งเครื่องบินไปยังจุดปล่อยตัวพร้อมกัน ตัวของดอมบีสลีย์ยังได้ถามแฟรงคลินซ้ำอีกครั้ง ว่าแฟรงคลินหมายถึงอะไรตอนที่พูดถึงหมาตัวนั้น แน่นอนว่าแฟรงคลินก็งงเหมือนกัน ที่ตัวของดอมจำอะไรเกี่ยวกับหมาที่วิ่งไปพร้อมกับเขาไม่ได้เลย เพราะเท่าที่สังเกตมันก็ได้ทำการเห่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีทางที่ตัวดอมจะไม่ได้ยินเสียงของเจ้าหมาตัวนี้ โดยภารกิจ Risk Assignment จะเป็นภารกิจสำหรับตัวละครแฟรงคลินเพียงแค่คนเดียว และถึงแม้ระยะเวลาจะผ่านมากว่า 10 ปี แต่มันก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ว่าเจ้าหมาตัวนี้คืออะไรกันแน่ มีเพียงแค่ทฤษฎีและเบาะแส พร้อมกับหลักฐานอันน้อยนิด ที่ใครก็ไม่สามารถยืนยันได้ ว่าสิ่งที่ผมจะพาทุกคนไปดูในคลิปวิดีโอนี้ จะเป็นต้นเหตุและเป็นที่ไปที่มาของเจ้าหมาลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ตัวนี้ มาดูกันที่เบาะแสและทฤษฎีแรก ซึ่งก็เป็นทฤษฎีที่ใครหลายคนเชื่อว่าน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุด ในเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า Accept the Chaos ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ว่าด้วยการเห็นต่างจากพระเจ้า และเชื่อในวิทยาศาสตร์ หรือว่าง่ายๆก็คือ นี่เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับลัทธิทางวิทยาศาสตร์ และในหน้าหนึ่งของเว็บไซต์นี้ จะมีเกมที่ให้ผู้เล่นรับบทเป็นพระเจ้า พร้อมด้วยการแนบรูปของครอบครัวที่ดูมีความสุข ซึ่งผู้เล่นของเกม GTA ก็จะสามารถสังเกตได้ถึงความผิดปกติที่อยู่ในรูปภาพนี้ ซึ่งนั่นก็คือเหล่าเด็กๆ ที่ต้องบอกว่าดูจากรูปแล้ว พวกเขาก็คงจะมีอายุที่ยังไม่เยอะ เพราะถึงแม้ตัวเกม GTA จะมีเบาะแสและสถานที่ต่างๆ ที่สื่อว่าในเกมนี้มีเด็ก ไม่ว่าจะเป็นรถเข็น และสนามเด็กเล่น แต่มันก็ไม่เคยมี NPC ของเหล่าเด็กๆ ให้เราได้เห็นกันเลยในเกม GTA แต่ละภาค ในที่นี้ผมขอไม่นับรวมจิมมี่และเทรซี่ ที่ผมจะถือว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นวัยรุ่นกันแล้ว และใช่ครับ นอกจากเด็กๆ ทางด้านล่างของรูปภาพก็จะมีเจ้าหมาลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ที่ดูคล้ายคลึงกันกับตัวที่แฟรงคลินพบเจอ และหลายคนก็เชื่อว่าเจ้าหมาตัวนี้อาจจะเป็นตัวเดียวกันกับที่นำทางเราไปหาดอมบีสลีย์เพราะทันทีที่เรากด Play God หรือเล่นเป็นพระเจ้า ภาพของครอบครัวแสนสุขนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ที่ผมต้องขออนุญาตเบลอภาพไว้ ถ้าใครอยากจะเห็นภาพนี้จริงๆ ก็แนะนำให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ตามที่ผมได้โชว์ให้ทุกคนเห็นไป และเตรียมใจเอาไว้เล็กน้อย เพราะภาพที่อยู่ตรงหน้า มันไม่น่าอภิรมย์เอาซะเลย ซึ่งนี่ก็หมายความว่าหมาที่เราพบเจอไปในตอนต้นนั้น มันได้จากโลกนี้ไปก่อนหน้านั้นแล้วนั่นเอง แต่ถ้าเราจะบอกว่านี่คือหมาตัวเดียวกัน มันก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เจ้าหมาตัวนี้จะต้องเข้าไปช่วยดอมบีสลีย์เพราะสถานที่ก็ไม่ใช่สถานที่เดียวกันกับที่มันประสบอุบัติเหตุ หรือเราจะมองว่าตัวดอมบีสลีย์นั้นติดอยู่กับต้นไม้แบบเดียวกันกับที่ครอบครัวของมันได้เจอมา เจ้าหมาตัวนี้ก็เลยปรากฏตัวมาเป็นคล้ายๆกับเทพพิทักษ์ของดอมบีสลีย์และสาเหตุที่มันเลือกแฟรงคลินนั้น ก็คงจะเป็นเพราะตัวละครในเกม GTA ภาคที่ 5 มีเพียงแค่แฟรงคลินคนเดียว ที่เลี้ยงและเข้าใจหมามากกว่าตัวละครตัวอื่น แต่ก็มีอีกทฤษฎีหนึ่งที่ว่านี่อาจจะเป็นหมาของไมเคิลใครหลายคนที่ฟังถึงทฤษฎีนี้ก็อาจจะงงว่าไมเคิลนั้นไม่ได้เลี้ยงหมาไม่ใช่หรอ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้ว ตอนที่เราเล่นเป็นตัวละครไมเคิลหากทุกคนเคยเดินสำรวจภายในบ้านตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นในห้องของเทรซี่หรือห้องนั่งเล่น มันจะมีรูปหมาพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ถูกตั้งเอาไว้ และเช่นเดียวกันถ้านี่เป็นหมาของไมเคิลจริง มันก็ไม่มีเหตุผลว่าทำไมหมาของไมเคิลถึงต้องไปตามช่วยดอมบีสลีย์ สุดท้ายนี้หลังจากที่เราได้ไล่ทำ side mission ของดอมบีสลีย์ผจญภัยไปในกีฬา extreme ต่างๆ นี่ก็จะเป็นภารกิจเดียวกัน กับที่เราจะได้เจอเจ้าหมาลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ตัวนี้เป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งการพบเจอในครั้งนี้ เขาก็ได้เข้ามาขอความช่วยเหลือของแฟรงคลินที่จะให้เข้าไปหยุดดอมบีสลีย์เพราะตัวเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ที่อาจจะทำให้เขาไม่ได้ลืมตาดูโลกนี้ในวันต่อไป และมันยังบอกอีกด้วยว่า หลังจากจบเรื่องนี้แล้ว มันจะเดินทางไปสมัครเป็นดารา เพราะนี่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่มันถนัดมากที่สุด จนกระทั่งเมื่อจบ cutscene นี้ สิ่งที่ผู้เล่นสงสัยและคาใจมากที่สุด ก็เหมือนว่าจะได้คำตอบ เพราะทันทีที่เราหันหลังไป เราก็ยังคงเห็นเจ้าหมาตัวนี้เดินจากไป และไม่หายไปแบบครั้งก่อน แต่แล้วในตอนที่เราเดินไปถึงเขื่อน เราก็ได้พบกับดอมบีสลีย์ที่กำลังจะกระโดดออกจากรั้ว พร้อมกับตัวเขาที่ไม่มี safety รวมไปถึงการถอดร่มชูชีพทิ้งเอาไว้ และตัวของเขาก็กระโดดลงไป โดยที่ไม่มีร่มชูชีพ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ลงไปกระแทกกับพื้นอย่างแรง และนี่ก็เป็น side mission สุดท้ายของดอมบีสลีย์และเราก็ไม่ได้พบเจอกับเจ้าหมาตัวนั้นเลย สุดท้ายแล้วเรื่องราวของเจ้าหมาตัวนี้จะได้รับการสานต่อหรือเปล่า เราก็คงต้องติดตามกันต่อในเกม GTA ภาคที่ 6 เพราะในตอนนี้เราก็ไม่ได้คำตอบว่าสิ่งที่แฟรงคลินได้พบเจอ และการสนทนากับมนุษย์ได้อย่างคล่องแคล่ว เป็นเพียงแค่อุปทานของตัวละครแฟรงคลิน หรือเป็นการที่แฟรงคลินเมายา หรือหลอนอะไรบางอย่าง แต่ถ้าเกิดแฟรงคลินหลอนขึ้นมาจริงๆ มันก็น่าจะมีฟิลเตอร์ที่ดูผิดหูผิดตา เหมือนอย่างตอนที่ตัวละครไมเคิลและเทรเวอร์หลอนกัญชา จนเห็นเอเลี่ยน และตัวตลกออกมานั่นเองแหละครับ ท้ายที่สุดนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ และถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอแบบนี้ออกมาอีกในอนาคตนะครับ เอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน โชคดีครับทุกคน สวัสดีครับผม